ทักทายจ้า บอกเลยค่ะ เมนูที่อยู่ในจานนี้ก็คือเหลารวมทะเลนะคะ เป็นเมนูยอดฮิตมากๆ ซึ่งใครนะคะที่ได้มาก็ต้องสั่งแล้วละจ้า ใครไม่สั่งคือพลาดนะคะทุกคน เมนูนี้บอกเลยแซ่บมาก ส่วนเมนูต่อไปเป็นเหลาตีนไก่แบบยั่วๆ จ้า เฮาสิใส่ตีนไก่แบบนี้ต้มเปื่อยๆ จ้า บอกเลยเข้ากันแฮงกับน้ำปลาร้า ส่วนเมนูต่อไปนี้นะคะ เป็นเมนูยอดฮิตคือกัน แกงเห็ดเพื่อสุขภาพค่ะทุกคน น้ำยานางเฮากะปั่นเองกับมือ ทุกคนขา บอกเลยค่ะ เข้มข้นแฮง มาต่อกันกับเมนูต่อไปค่ะ ตำข้าวโพดไข่เค็มจ้า บอกเลย
ได้เลยค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานลงตัวมากๆ ค่ะทุกคน ต้องลองเด้อ
เมนูนี้ก็เมนูเบาๆ จ้า ลาบวุ้นเส้นหมูสับจ้า บอกเลยแซ่บคือกันจ้า เมนูต่อไปเป็นตำเหลาปูม้าลวกจ้า บอกเลยค่ะ ลูกค้าบอกว่าลวกจักหน่อย ใส่กุ้งให้จักหน่อยแหน่เด้อ เมย์ก็จัดให้ตามคำขอได้สบายมากเลยค่ะ เป็นจั่งใดแหน่จ้า เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ